วิเคราะห์การซื้อขายที่กลับตัวจากคำสั่งขนาดใหญ่ เปิด Terminal CSCALP และค้นหาคำสั่งขนาดใหญ่ในสมุดคำสั่ง คำสั่งประกอบด้วย สองล้านแปดแสนหกหมื่น ล็อต หรือประมาณ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ค้นหาสัญญาณใน Telegram โดยมีสัญญาณจากเทรดเดอร์ที่มีการโพสต์คำสั่งขนาดใหญ่ บ่อยครั้ง วางคำสั่งความหนาแน่นเหนือระดับการสนับสนุน โดยบ่งบอกถึงความคาดหวังของการ breakout ที่ผิดพลาด คำสั่งขายที่รอดำเนินการใกล้ตำแหน่งความหนาแน่น หยุดขาดทุนของคุณอยู่เลยคำสั่งขนาดใหญ่ไปเล็กน้อย ตำแหน่งของเราเปิดที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ เมื่อราคาเข้าใกล้กลุ่มคำสั่งความหนาแน่น เริ่มเติมเต็มๆ ด้วยปริมาณแต่คำสั่งยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ซึ่งบ่งบอกว่ามันเป็นของจริง สังเกตการดึงราคากลับอย่างรวดเร็วขณะที่ระดับการสนับสนุนที่เอียงกำลัง คาดว่าราคาจะเคลื่อนตัวลง ทำเครื่องหมายระดับการสนับสนุนบนกราฟ พวกมันปรากฏทันทีในสมุดคำสั่ง ราคาลดลงอย่างรวดเร็วทำลายระดับการสนับสนุน กำไรบางส่วนถูกทำให้เกิดขึ้นมากกว่า ห้าสิบ ดอลลาร์ ใช้ CSCALP ฟรีเพื่อติดตามความลึกของตลาด แสดงความคิดเห็นแล้วเราจะส่งลิงก์ดาวน์โหลดพร้อมกับหลักสูตรฟรีให้คุณ